สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อสาวอวบผ้าแก้วนะคะ รุ่นนี้มี 2 ไซส์นะคะ มี 42 กับ 46 นะคะ ไหล่กว้าง 19 กับ 22 นะคะ ความยาว 23 เท่ากันนะ หน้าหลังเป็น C2 นะคะ เป็นเสื้อแขน 3 ส่วนแขนบานแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ มีซับในตัวนะคะ มีทั้งหมด 10 สีนะคะ มีสีที่แม่ค้าใส่นะคะ แล้วก็สีบานเย็นค่ะ สีชมพูค่ะ ชมพูอ่อนนะคะ สีครีมค่ะ สีกรมค่ะ สีโอรสค่ะ สีกะปินะคะ แล้วก็สีนี้นะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ